สวัสดีครับพบกับครูอั๋นใจดีนะครับ ในวันนี้ก็จะเอา Telegram Bot มาให้ดูอีกนะครับ อ่าคราวที่แล้วเนาะเราได้เอา Telegram ไปทำเป็น อ่า Telegram Notification นะครับ ส่วนในครั้งนี้นะครับ เอามาให้ดูก็คือ อ่า เป็น Telegram Bot Reply Message นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนบ้านเขียวเลยนะครับ ก็สามารถที่จะส่ง Intent เข้าไปได้นะครับ ส่ง Intent เข้าไป แล้วก็ส่งเป็นข้อความไปได้ด้วยนะครับ อ่านี่ขออนุญาตย้ายมือถือไปก่อนนะครับ ก็จะสามารถกด ดูแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยเลือก Message ได้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม ลงมาได้อีกเรื่อยๆ ไม่ไม่จำกัดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ จะสามารถกำหนด Intent ได้นะครับ แล้วก็กำหนดให้เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย อันนี้ อ่าทะลุข้อจำกัดมากๆนะครับ แล้วก็ จะมี หลังจากที่เราเอาพิมพ์ reply อ่าพิมพ์ intent เข้าไปนะครับ ในตัวบอทเนาะ ก็จะมี reply message ออกมาเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ปิดไว้เนาะไม่ให้ดู อ่าของส่วนตัวนะครับ ทีนี้ก็ จะ เอามาให้ดูเนาะ ทั้ง ในมือถือ และทั้งตัวที่เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นเดสก์ท็อปของ Telegram ด้วยนะครับ อ่าเราก็เริ่มจากการกด start ได้เลยนะครับ ปึ๊บ กด start เสร็จปั๊บเขาจะ slash start ขึ้นมานะครับ แล้ว อ่าก็จะขึ้นข้อความอันนี้นะครับ อันนี้ครูอันเขียนดักไว้นะครับอ่าฉันไม่รู้จักคำถามของคุณกรุณาลองใหม่ นะใช้ข้อความที่มีในเมนูอันนี้ครับ อันนี้เราก็ไปพิมพ์เมนูเอาเนาะไปสร้างเป็น message เป็นเมนูพิมพ์เพิ่มอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ นะครับอ่ะทีนี้ เราก็มาลอง intent ตัวมาตัวแรกนะครับที่เป็น Type message เนาะ อ่า อ่าลองเช็คดูก่อนนะครับ อันนี้คือสวัสดีครับ ทักทาย สวัสดีปุ๊บบอทก็จะตอบสวัสดีครับ นี่อ่ะแล้วก็ คุณชื่ออะไร พิมพ์ไม่ถูกเนาะ อ่าคุณชื่ออะไรครับ นี่เห็นไหมชื่อบอทครูอันนะครับ ทีนี้อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณเขา ปึ้ง อ่าไม่เป็นไรครับเห็นไหมอันนี้ก็จะตอบได้นะครับ ทีนี้เราก็จะลองมาส่ง photo กันดูบ้างเนาะ เราก็พิมพ์ เปลี่ยนภาษาก่อน photo ตึ้งเข้าไป ปึ๊บส่งเป็นรูปภาพแบบนี้ครับ พร้อมกับมี แคปชั่นข้างล่างด้วย เออ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นวิดีโอ นะครับ เราจะลอง เรียกใช้วิดีโอดูบ้าง ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็จะ play เลยนะครับ อาจจะสังเกตว่าตรงที่ในตรงมือถือเนี่ยเขาก็จะโหลดเหมือนกันนะครับ เขาก็จะโหลดโหลดเหมือนกันนะ เหมือนกับบ้านเขียวนะครับ ก็จะโหลดมาแล้วค่อยเล่นนะครับ ก็จะเป็น ตัว auto play เลยนะครับ ก็ มีแคปชั่น แบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น audio เนาะ อันนี้จริงๆมันยังทำได้อีกหลายตัวนะครับ แต่ว่า มีเวลาพัฒนาเอามาอวดได้เท่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์เสียงสามารถกด กดเล่นได้นะครับ อ่า ปึ๊บนะครับ ก็จะมี แคปชั่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็สามารถ เรียกสติกเกอร์มาใช้ได้ตามใจ นะครับ ตัวนี้ ปึ้งเห็นไหมครับ เด้งขึ้นมาเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้คือเขาเสถียรมากนะครับ ทั้งคอมและมือถือนะครับ เรียกว่าเขา ออกแบบมาแล้วก็วิศวกรเขาเก่งมากนะครับ ต่อมาครับจะเป็น Document บ้างนะครับ ตัว Document ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ผมก็จะ เรียกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เขาจะพ่นไฟล์มาตรงๆเลยนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลิงก์นะครับ เราสามารถ กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดแล้วเราก็สามารถเปิดดูได้นะครับ เนี่ยเปิดดูได้ อ่าเหมือนกันนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ดาวน์โหลดลงมาแล้วนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็น เขาสามารถส่งไฟล์ที่เป็นไฟล์วิดีโอตรงๆได้ด้วย นะครับ อ่ะ ก็ F F video เนาะ อ่า ผมใส่ intent keyword ไว้ตรงนั้นนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เขาก็จะส่งเป็นไฟล์ครับ นี่ครับ วิดีโอแรงบันดาลใจนะ อ่า เป็น WebM นะครับ เป็น WebM แล้วก็ส่งมาได้นะครับ อ่ะ ตัว สุดท้ายที่พัฒนาได้ตอนนี้นะ จริงๆมีอีกเยอะนะครับ ก็จะเป็นตัว location หรือตัวพิกัด นี่นะครับ เราสามารถแนบแคปชั่นลงมาได้ด้วย อ่ะ ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เด้งสองครั้ง อ่า นี่เป็นการ adapt นะครับ เพราะว่าโดย โดย ตัวของเขาเองเนี่ย เขาไม่สามารถ ที่จะแนบแคปชั่นได้ นะครับ มันแนบแคปชั่นไม่ได้ นะ ตัวนี้ แต่ว่าเราก็ adapt ให้มัน มีแคปชั่นมาจนได้นะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็รองรับทั้งในมือถือแล้วก็ใน อ่า เดสก์ท็อปนะครับ อ่า เดี๋ยวจะสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเมนูเนาะ อ่า เดี๋ยว Copy ลงมาให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันทำได้จริงนะครับ เปลี่ยนให้เป็น Message นะครับ เราใช้คำว่าเมนูเนาะ อ่า ใส่เห็นเลย อ่า เมนูนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะก๊อปมาหมดนี่เลย ปึ๊บ ดับเบิลคลิก วางเข้าไป ตึ้งนะครับ นี่ใส่เข้ามาแล้ว มีหมดนะครับ ทีนี้ผมก็ครั้งแรกเนาะ อ่า ถ้าเกิดว่าผม เดี๋ยวขออนุญาตเอามือถือขึ้นมาด้วยนะครับ ผมก็เคลียร์ history ทั้งหมดเลย ปึ๊บ นี่ครับ โอ้โห เขาว่าเอฟเฟกต์เขาเจ๋งมากนะครับ ทีนี้ผมก็ start เลย พอ start เสร็จปั๊บนี่ เขาจะบอกว่าเขาไม่รู้จักเนาะ เขาบอกว่าให้ดูในเมนูนะครับ ผมก็พิมพ์เลย เมนู นี่ภาษาไทยด้วย อ่ะ พิมพ์เสร็จปั๊บ ปึ๊บ นี่ครับ เขาก็จะพ่นเป็น intent ขึ้นมาเลย เราอยากได้อะไรก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เป็นเมนูนะครับ โอเค อันนี้ก็มาให้ดูคร่าวๆนะครับ ยังสามารถพัฒนาต่อได้อีกนะครับ อันนี้เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งเท่านั้นนะครับ ยังสามารถพัฒนาแอปตัวอื่นได้อีกนะครับ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ